สวัสดีครับ ผมเชฟแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นรายการใหม่ของผมเองนะครับ ชื่อรายการว่าของเหลือของหรูนะครับ อันนี้ก็ครัวผมเองต้อนรับเข้าสู่ครัวของผมเลยนะครับ คือจริงๆผมก็อยากจะมีรายการที่แบบทำอาหารแบบสนุกสนุกอ่ะ ไม่ใช่ไม่ต้องซีเรียสมากแบบ อยากให้คนทางบ้าน ผู้ชม เห็นแล้วก็ทำตามได้ ไม่ได้แบบยากอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่งั้นคือเราเป็นเชฟอะเราทำอะไรมันก็ดูง่ายหมด แต่จริงๆอะผมอยากจะหาวิธีที่มันง่ายสำหรับคนทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ผมอยากเริ่มด้วยของเหลือแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นของที่ผมมาเจอประจำนะต้องบอกว่าทำไมถึงเจอประจำคือ เราชอบซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้ลูกกิน พอเราซื้อไปปุ๊บเราก็จะซื้อข้าวเหนียวเผื่อ เพราะถ้าเกิดมันขาดขึ้นมาลูกก็จะบ่นอีกว่าป๊าซื้อมาไม่พอนั่นผมก็เลยต้องซื้อเผื่อ แล้วก็เหลือเป็นประจำนะพอเราเหลือปุ๊บก็เก็บเข้าตู้เย็นไว้ ผ่านไปวันรุ่นรุ่งขึ้น ลูกก็ไม่กินแล้ว เพราะว่าอะไรฮะข้าวเหนียวมันแข็ง หมูก็แข็งทิ้งประจำจนผมแบบเฮ้ยเสียดายของ ผมก็เลยเอาเมนูของเหลือเนี้ยมาทำให้เป็นอาหารจานใหม่นะครับ พอทำออกมาปุ๊บปรากฏว่าลูกมาป้าไปซื้อที่ไหนมาเนี่ย โอ้น่ากิน เราก็ยิ้มเลยก็ของที่หนูหนูกินเหลือกันนั่นแหละอ่าก็เป็นอย่างนี้นะฮะโอเคงั้น
ขอบคุณขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน
โอ้ยลืมโอ้ยลืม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 นี่นี่นี่สปอนเซอร์เรานะฮะ
อ่าพริกไทยยี่ห้ออะไรนะครับ
พริกไทยยี่ห้อ ลม <laughs> ลมโชยลมโชย
อ๋อรมโชยครับ
อย่าอย่าเรียกผิดนะอย่าเรียกผิดนะลมโชย
อ๋อโอเค
นะคือตอนนี้เขามีแพ็กเกจมาอย่างนี้ด้วย เมื่อก่อนผมซื้อเนี่ยมันจะมาเป็นถุงไหนโยนถุงมาหน่อยสิโยนถุงมาหน่อยฮึบ นี่เมื่อก่อนมาเป็นถุงอย่างนี้เสร็จผมก็ต้องมานั่งงี้ฮะหาขวดมา ถ่ายใส่แล้วก็มานั่งบิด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 มันเหมาะกับร้านอาหารไงเวลาแบบซื้อถุงใหญ่ๆมามันก็คุ้มใช่ไหมแต่ก็ไม่เหมาะกับบ้านอ่ะเจ้าของมันก็เลย
อ่า
<laughs> เจ้าของก็เลยหาแพ็กเกจมาให้ผมชอบชอบความเป็นแพ็กเกจตรงไหนรู้ไหมพริกไทยดำสีดำเว้ยพริกไทยขาวก็สีขาวนะ พริกไทยแดงก็สีแดงเฮ้ย ไปหาแพ็กเกจอย่างนี้มาได้ไงคือเวลามันมารวมด้วยกันเนี่ยไม่ต้องกลัวหยิบผิดละ
อ่า
นะไม่ปกติชอบหยิบผิดถามทำไม เขาไม่รวมสีเคยบอกไปแล้วเพราะว่าพริกไทยแต่ละตัวเนี่ยความชื้นไม่เท่ากันเวลาเก็บเนี่ยอุณหภูมิความชื้นการเก็บมันก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ยแยกดีกว่าแต่อย่างผมเนี่ยเป็นร้านอาหารเนี่ยผมใช้บ่อยใช้ทุกวันแล้วมันหมดเร็วผมผสมเลย ผมผสมเลยแต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยกว่าจะหมดโอ้โหขวดนี้ขวดหนึ่งใช่ไหมฮะคุณใช้เนี่ยนานมากครึ่งปี
ใช่ ใช่
ถ้าสามขวดนี่นะปีหนึ่งยังไม่หมด <laughs> คือพริกไทยกำปอดต้องบอกก่อนราคามันสูงกว่าพริกไทยไทยเยอะนะ
อืม
แต่ว่าเออถ้าเปรียบเทียบกับคุณภาพอะกลิ่นอะไรเงี้ยมันก็คุ้มแล้วอีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ของที่ใช้แล้วหมดเร็วอะมันน่าลงทุนคือคือซื้อมาปุ๊บใช้ได้ยาวๆอ่าอันนี้ผมซื้อเก็บไว้ใช้ประจำพอใช้อันนี้จนชินแล้วอะโหมันติดอะเหมือนกับเราเวลาเรากินกาแฟอร่อยอร่อยกินเม็ดกาแฟดีๆพอเราไปกินกาแฟดำปุ๊บผมก็ไม่อยากกินกาแฟนมแล้วเพราะมันจืด
อืม
แบบแบบเดียวกันเลยแบบเดียวกันเลยอ่ะเฮ้ยพูดเยอะแล้ว
ไปไปตู้เย็น
ไปตู้เย็นดีกว่าไปตู้เย็นดีกว่าพูดเยอะแล้ว อ่านี่นี่นี่ตู้เย็นผมมา ผมชอบตู้ใสๆอย่างนี้แหละมัน มันมองเห็นง่ายดีเนาะเดี๋ยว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 นี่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  นี่นะฮะของเหลือนะฮะนี่ มันคือข้าวเหนียวเนี่ยดูดิ โอ้โห แข็งโป๊กหมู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  โอ้โห ตรงไหน ซื้อมาแล้วลูกน้องกินไม่หมดแน่เลยเว้ยอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปลงร่างมันเป็นข้าวเหนียวทรงเครื่องอุ้ย แค่ชื่อก็ดูหรูแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ต้องมีเครื่องปรุงเพิ่มนิดนึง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  คืออย่างนี้ ไอ้ข้าวเหนียวเนี่ยนะเวลาแช่แข็งข้ามคืนรู้สึกมันจะลดน้ำตาลลงปะ
อ๋อ อันนี้เนี่ย ถ้าเป็นข้าวขาวหรือว่า ข้าวอะไรก็ตามแต่นะถ้าเราอยากจะให้คนที่เป็นเบาหวานกิน
อ่า อ่า
นะครับ ต้องเอาไปแช่ช่องฟิตให้มันแข็งแบบนี้
แข็งอย่างนี้เลยนะ
แข็งอย่างนี้เลย
อ่า
แล้วโมเลกุลข้างในมันจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าเป็นแป้งอะไมโลส
อ๋อ
พอมันเปลี่ยนโมเลกุลปุ๊บเนี่ย ข้าวเนี่ยเหมือนเดิมแต่โมเลกุลข้างในเปลี่ยนค่า จี ไอ หรือว่า glycemic index เนี่ยจะลดลงเป็นค่าน้ำตาลต่ำคนเบาหวานกินได้แล้ว
ไอ้ยา เฮ้ยเพิ่งรู้เพิ่งรู้
ถามว่ากินได้เนี่ยคือหมายว่ามันไม่กระตุ้นอินซูลิน แต่ถามว่ามันกินเยอะมันก็ยังอ้วนเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าน้ำตาลไม่ได้ขึ้นเร็วไม่ได้ขึ้นสูง
อ๋อ ก็ยังอ้วนเหมือนเดิม อ๋อคือพูดง่ายดีกว่าเดิมแต่แต่ก็ต้องควบคุมอาหารในในปริมาณที่เหมาะสมด้วยถูกไหมเฮ้ย
กินระวัง เหมือนเดิม ใช่ คือสมมุติว่าเชฟจะกินใช่ไหมเราไม่อยากให้มันอ้วนง่ายอ้วนเร็วหรือว่าง่วงอะนะเอาแป้งนี้ใช่ไหมครับปรุงข้าวเสร็จสุกปุ๊บเอาไป
อ่ะ อ่ะ ใช้ช่องฟรีเลย
แช่ช่องฟิตเลยแพ็ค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 ไว้เยอะๆเตรียมไว้ได้
แล้วออกมาปุ๊บกินกินทั้งแข็งๆเลย
อ่ากินเมติม
ไอ้
เออแล้วถ้าแข็งๆนี้ออกมาทำเนี่ยก็เอามาทำร้อนใช่ไหมแต่อันนี้ผมไม่ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนจะไปทำยังไง
อ๋อ
อ่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวดูวิธีผมดีกว่า
อ่ามา
เนี่ยมันเป็นปัญหาโลกแตกชอบเหลืออย่างเงี้ยทำไงอ่ะขั้นแรกเลยนะนี่เนี่ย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 ผมก็จะเอามาผึ่งใส่ถาดนี้ก่อน นะ เอามาผึ่งใส่ถาดนี้นิดนึงก่อนคือแกะถุงก็มาธรรมดานี่แหละ สักสองก้อนนี่เวลาทำออกมาทีนี้โอ้โหได้ข้าวเหนียวกองเท่านี้แล้วนะเยอะนะคือเอามาผึ่งอุณหภูมิห้องนิดนึงเนี่ยให้มันคลายเย็นนิดนึงแต่ว่าเนื่องจากครัวผมเนี่ยมันมีอุปกรณ์พิเศษมีโคมไฟอุ่นอาหารนี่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 ป้าบลงมาให้แล้วก็เปิดฟาบนี่เนี่ยอุ่นเลยเนี่ยเปิดแป๊บเดียวร้อนนะเนี่ย
อืม อ่า จริงไหมเนี่ย
จริงดูดิร้อนป่ะล่ะ
ร้อนร้อนร้อน
อุ่นๆนะอย่าไปโดนอย่าไปโดนหลอดนะมือพอง <laughs> ร้านอาหารเขาก็จะมีไว้ใช้อยู่แล้วเวลาเขาแต่งจานหรืออะไรเงี้ยทำอาหารออกมาเสร็จเนี่ยครับมาวางไว้อาหารจะได้ไม่ชืดเพราะบางทีอ่ะบางจานต้องใช้เวลาแต่งจานนานอะไรเงี้ยเนาะ
อ่า ไม่แต่ว่านี้มันจะอุ่นได้จริงเนี่ย <laughs> เราจะเข้าไป
ได้จริงได้จริงคือคืออย่างนี้
นี่เราเราทำจริงเลยใช่ไหมอุ่นข้าวเหนียว
ใช่คือมันคลายอุณหภูมิคลายเย็นมากขึ้น
อ่า
เดี๋ยวตอนเราไปทำมันจะได้ง่ายขึ้น
เออเดี๋ยวพวกเห็นแบบนี้เฮ้ยเอาไปตากแดดนะก็ว่า
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าข้าวเหนียวไปตากแดดนะฮะเอาไปเอาไปปั้นแล้วก็ไปทอดเขาเรียกเป็นอะไรนะเออ
ข้าวจี่ ข้าวจี่ข้าวจี่
ข้าว ไม่ใช่ข้าวจี่เขาเรียกขนมอะไรอะขนมนางเล็ดป่ะที่เป็นข้าวตังแล้วเอาไปปั้นกลมๆทอดแล้วราดน้ำตาลเขาเรียกนางเล็ด
เอาเหรอ ข้าวแตนมาไม่ใช่
ข้าวแตนก็ได้นางเล็ดก็ได้เอออะไรอย่างเงี้ย
ข้าวแตนใช่ไหม เอออย่าเลยนะ
เฮ้ยเข้าท่าเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้ามา เอาข้าวเหนียวเหลือไปทำข้าวแตน เอาวันนี้เอานี้วันนี้เอาเข้าเรื่องก่อนโอ้นอกเรื่องเยอะแล้วอ่ะโอเคเราก็วางอุณหภูมิห้องนี่แหละแต่ถามว่าถ้าคนบอกเอาไปไม่เข้าไมโครเวฟได้ไหมได้แต่นิดเดียวเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการให้ข้าวกลับมานิ่มไง
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อืม
เพราะเดี๋ยวเราจะไปไปผัดแล้วเราต้องเติมน้ำเข้าไป
อ่า
ด้วยให้มันไปคืนตัวในกระทะนั้นดีกว่า
เออเออ
นะครับสมมุติเราก็วางไว้เนี่ยอันนี้จริงๆอุณหภูมิก็พอได้แล้วแหละเราก็มาบี้มันหน่อย อ่านี่แล้วก็ประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ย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 ประมาณนี้ เนี่ยให้มันเป็นก้อนๆมันเวลาลงไปอยู่ในกระทะมันก็จะได้ เอ่อผัดง่ายๆหน่อยซึมซับซอสง่ายๆหน่อยอ่าคือคือถ้าเกิดเอาออกมาจากตู้เลยอ่ะมันแข็งเกินใช่ป่ะมันก็บี้ไม่ได้ต้องวางให้เขามันคืนตัวคลายตัวนิดนึง
อืมอืม
เนี่ยอย่างเงี้ย ทีนี้ เรามาเตรียมการกันหน่อยนะอ่ะฮึบคืออย่างนี้ ผมอ่ะ ชอบเก็บอันนี้ไว้กุนเชียง เก็บไว้ติดบ้านเลยอันเนี้ยเป็นกุนเชียงร้านโปรดที่ผมชอบไปซื้อบอกเลยแล้วกันเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์หรอกร้านฮะกี่ลิ้มจิงเฮียงที่เยาวราช
ฮะกี่
ฮะกี่ลิ้มจิงเฮียงหมูตัวเดียวป้ายแดงๆกลมๆเดินเดินปุ๊บเนี่ยฮะกี่เขาจะมีหลายร้านแล้วนะเพราะว่าเขาเป็นพี่น้องเขามีอยู่ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีอยู่ประมาณสามห้องแต่ผมชอบซื้อห้องตรงกลางแหมไปปุ๊บเจอกูเหน่ง <laughs> ไปคือซื้อซื้อประจำซื้อจนจนสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยที่ร้านเขามีกุนเชียงตับเคยกินป่ะ
หมูตัวเดียวอ๋อโอเค อ่า กูหนึ่งนะกู อ่า เขินคอคัดมากตับเหรอ
กุนเชียงตับเคยกินป่ะ
ไม่เคยไม่เคย
เฮ้ย พลาดแล้ว
คุณเชียงจากจากตับอะนะ
จริงไปที่ร้านนะถามบอกซื้อกุนเชียงตับกุนเชียงตับเนี่ยเวลาเอามานะคุณไม่ต้องไม่ต้องไปทอดนะคุณเอาไปนึ่ง
อ๋อ
นึ่งปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีน้ำซุปไหลออกมาด้วย
อ้าวโอ้จริงเหรอ
แล้วคุณก็มาหั่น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 ใช่ไหมโหกินโคตรอร่อยเลยกุนเชียงตับกินกับข้าวต้มที่เนี่ยเขาไม่ได้ไปตี ตีมันจนเหลวติดกับเนื้อไปไอ้ที่เราเห็นเหมือนไม่มีมันเป็นก้อนๆจริงกับมันทั้งนั้นเลยนะแต่มันตีจนละเอียดติดอะ
อันนี้เป็น texture เลยนะ
อ่าอันนี้นี่ผมผมชอบผมชอบเพราะว่า
อ่า ใช่จ
เวลาผมเอามาคั่วอะไรอย่างเงี้ยน้ำมันมันออกแล้วมันมันจะกรอบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฮะกี่ลิ้มจิงเฮียงเยาวราชหมูตัวเดียวป้ายแดงๆกลมๆไปซื้อเลยคือเวลามีของที่เรากินจริงๆเราก็อยากบอกอ่ะ
ำอืม
เออเดี๋ยวมาหาว่ามีแต่สปอนเซอร์อะไรเงี้ย
ครับแล้วมีดซื้อร้านไหนครับเนี่ย
อืม <laughs> มีดไปในห้างเลยงบเท่าไหร่ซื้อที่ชอบเลย
อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูอันนี้ นี่อย่างอันเนี้ย อันนี้ผมใช้สไวลิงนะตุ๊กตาคู่นะ
อ่า
ตัวเนี้ยผมใช้มาเนี่ย จะยี่สิบปีแล้วนะ นานมาก
ยังใหม่อยู่เลยนะ
คือมีดดีๆเวลามีมีดดีๆทำอ่ะมันสนุกมัน
มันคุ้มนะใช้ได้ยี่สิบปีใช่ไหม
มันคมน้ำหนักมันดีมันหนักแล้วคม เนี่ยดูดิผมรับไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยผ่านศึกสงครามมาเยอะแล้วเนี่ยดูดิถ้าเป็นมีดถูกๆก็ป่านนี้คงคงกินจนเหลือนิดเดียวแล้วเนี่ยว่าเคยเห็นที่ตลาดด้วยเวลาเขารับมีดกันอะเหลือนิดเดียว
อ่า ใช่ อ่า
คือคมมันอยู่ไม่นานแล้วก็ สึกเร็วอันนี้ก็คือนานทีนี้ก็ไม่จำเป็นว่าต้องซื้อแพงเสมอไปหรอกเอาที่กำลังทรัพย์ไหวแล้วกันอะไรเงี้ย
แล้วเสื้อเสื้อยี่ห้ออะไร
เฮ้ย ยี่ห้อ แทน
อ่า
ผ้ากันเปื้อน
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยววันหลังขายผ้ากันเปื้อนด้วย
อ่าขาย
อ่าโอเคมาเอากุนเชียงก่อนกุนเชียงก่อน
อาหาร
อ่าหั่นก่อนหั่นกุนเชียงก่อน หั่นอย่างนี้ คือเวลาเวลาใช้มีดหั่นกุนเชียงคุณอย่ามาอย่างนี้นะ ปั๊บเนี่ยจะพลึบพลาดมาโดนนิ้วให้จับอย่างนี้นะแล้วมีดสอดอย่างนี้นะ
ไม่ก็ได้
นี่เห็นไหมมันมั่นคง
อ่าหั่นกลางอ่าเอา
นี่แล้วก็กด แล้วก็เวลาเวลาใช้มีดอ่ะ อย่าทำอย่างนี้นะคมเข้ามืออีก ให้เอาคมออกข้างนอก
อ่าอ่า
ลูกน้องผมเนี่ยหั่นของบางทีอย่างเงี้ย ชอบแล่แล้วอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยเดี๋ยวคมโดน
อ่า
เออมันต้องระวังระวังด้วยมีดบาดอ่านี่ผมก็จะหั่นอย่างนี้เลยหั่นเป็นเต๋าเม็ดเล็กอย่างนี้อ่า
น่ากินมากเลยอ่ะอันนี้เรากินชิมได้เลยไหมอันนี้
กุนเชียงจริงมันก็สุกมาแล้วแหละอืม
ยังใช่ไหม ใช่ไหมสุกนะ
แต่ แต่จริงๆก็ผมว่าสุกอีกหน่อยก็อร่อยกว่านะ
อ่า
ป้าบเข้ามานี่แล้วก็นี่ หมูหมูหมูเหลือหมูเหลือเห็นไหมว่าเหลือจริง
อืม
ดูสภาพสิป้าบ นี่ เอามันออกมา อ่ะเราจะคืนชีพให้มันไหม
มีวิธีเลือกซื้อหมูปิ้งไหมครับ
เอ้ยก็ ร้านไหนต่อคิวเยอะๆซื้อร้านนั้น <laughs> แสดงว่าร้านอร่อย <laughs> เอาจริงนะไปเคยไปกินหมูปิ้งร้านไหนแล้วเจอไม่อร่อยไหม
อืม ก็น้อยอ่ะน้อย
โอ้ย
ถ้าแย่มากไม่อร่อยนี่คือแย่มากเลยนะ
ใช่ก็คือคุณไปกินหมูปิ้งร้านไหนที่ไม่อร่อยนี่คือ จะบอกว่าคุณโชคดีหรือซวยดีวะ <laughs> จริงว่านึกไม่ออกเลยว่าว่าร้านไหนที่มันแย่ขนาดที่จะบอกไม่อร่อยอ่ะส่วนใหญ่มันก็ใช้ได้หมดอ่ะ
ใช่ กินได้หมดกินได้หมดกินได้หมด
เป็นมาตรฐานเพราะว่ามันเป็นอาหารคู่คนไทยมานานใช่ไหม
สูตรมันลงตัวแล้ว
ข้าวเหนียวหมูปิ้งใช่มัน
อ่า สูตรมันลงตัวเป็นแพร่แพร่หลายแล้ว
มันเป็นของที่อยู่คู่กับเรามาแล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะมันปัญหาโลกแตก
อืม
ใช่ป่ะเนี่ยอ่ะแล้วก็เตรียมเครื่องไว้แค่นั้นเอง
อ่ะมาต่อไป
โอเคต่อไปกระทะเลยจ้ะกระทะจริงมันมีหลายแบบแหละแต่ว่าเนื่องจากทำมันเนี้ยผมแนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนแล้วกัน
อืม
กระทะที่เคลือบเทฟลอนเพราะว่ามันจะได้ไม่ติด
อืม
นะเพราะมันต้องเคี่ยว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 แล้วเดี๋ยวผัดไปผัดมาข้าวเหนียวติดกระทะอีกไม่ต้องกินนะ
อ่า
เฮ้ยยังไม่ติดวะ อ่ะติดแล้ว อบอุ่น
เฮ้ยทำอาหารไม่ไม่ผิงไฟ
อ่ะ แอร์มันเย็น
อ๋อ
แอร์มันเย็น
มีดเบาไง
อ่าโอเคโอเควิธีก็คือใส่กุนเชียงไปก่อนเพราะว่าอะไร มันมีไขมันอ่ะ
ไขมันอ่า
เราเรา ต้องการไขมัน คั่วไปคั่วไปนี่ วางไว้วางไว้แล้วก็ หาใบพาย โอ้โหสีแสบซวงเหลือเกิน สีแดงแรงฤทธิ์ นะ เนี่ยฮะผัดแต่ต้องระวังนะระวังคือกุนเชียงเนี่ยเนื่องจากมันมีความหวานมันมีน้ำตาลใช่ไหมคุณต้องระวังนะพอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันไหม้เร็วมาก
อืม
เพราะฉะนั้นคุณประมาทมันไม่ได้เด็ดขาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอผัดมันเริ่มผิวมันเริ่มเงาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
หอมมากหอมมาก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำมันมันเริ่มออกมาแล้วพอนะคุณก็ใส่นี่เลยนี่ โหได้ยินเสียงไหม นี่มีเสียงเข้าปะเนี่ย
เข้าเข้า
โอ้นี่เป็นไงล่ะชู
กลิ่นเข้ากลิ่นเข้ากล้องด้วยเนี่ย
กินกินกินข้าวไหมเฮ้ยโหกล้องรุ่นไหนวะโอ้โหเป็นไงฮะนี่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 เห็นไหมก็น้ำมันก็มาเคลือบหมูเห็นไหมไอไอหมูเหลือเมื่อกี้เริ่มดูดีแล้วหน้าตาเริ่มดูดีขึ้นมาทันทีแล้วเห็นไหมหน้าตาเริ่มได้เริ่มเริ่มได้เริ่มได้เริ่มได้เริ่มได
กลิ่นเข้ากลิ่นเข้า อ่า แม่กระดกกระดกกระด้กให้ดูสักทีไหม
กระโดกด้วยเป็นไงโอ้โห ปาบเข้าให้อ่ะเสร็จแล้ว พัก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  ปิดไฟก่อนร้อน เมื่อกี้บอกหนาว อ่ะพักไว้ก่อน นะ หอมละสิ นี่เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปเลย นะฮะ แล้วก็ขออนุญาตเติมน้ำนิดนึงเปิดไฟเปิดไฟ อ่าแล้วก็ ค่อยๆเติมน้ำเข้าไป เนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้า มันยังไม่นิ่มหรือยังไงค่อยๆเติมอย่าเติมเยอะเดี๋ยวแฉะคือเวลามันแช่อยู่ในตู้เย็นเนี่ยมันสูญเสียความชื้นไปในความเย็นไงความเย็นมันจะดึงความชื้นออกไปมันเราก็ต้องเติมความชื้นกลับเข้าไป มานี้ เฮ้ยจริงๆข้าวเหนียวนี่เวลาเหลือนะผมมีเอาไปทำเป็นของเหลือได้อีกอย่างเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวไว้คราวหน้า
อ๋ออบไว้
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดมุกเดี๋ยวหมดมุกมันไม่ใช่เคล็ดลับผมหรอกจริงๆมันเป็นเคล็ดลับภรรยา
อ๋อ
เออเขามาทำแล้วผมเขาทำให้กินแล้วผมว่าเฮ้ยเขาท่าดีว่ะอยากบอกจังเลยอ่ะคันปากคันปากก็จริงๆบอกได้ก็ได้นะไม่ต้องเอามาทำก็ได้นะแนะนำเลยคืออย่างนี้ข้าวเหนียวว่าเวลามันเหลือแล้วภรรยาผมไปทำอะไรไหมเอาไปต้มข้าวต้มเราเคยไปกินข้าวต้มที่แบบว่าเออที่มันบอกเฮ้ยทำไมข้าวต้มร้านนี้มันอร่อยว่ามันหนุบหนุบหนับหนับเขาผสมข้าวเหนียวด้วย
อ่า
เออ เนี่ยภรรยาผมก็เลยเอาข้าวเหนียวเหลือเนี่ยแหละมาทำเนี่ยข้าวเหนียวเริ่มกลับมาละ อ่าเดี๋ยวนะปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนเดี๋ยว
ไปไปไป
เดี๋ยวกล้องพังนี่เลยปรุงละปรุงปรุงปรุงน้ำมันงา
อันนี้อะไรนี่อะไรครับนี่อะไร น้ำมันงาใส่แค่ไหน
นี่ฮะพอประมาณทั่วๆพอแล้วให้มันมีกลิ่นหอมอ่า
เอานิดหน่อยอ่านิด อ่าเอานิดหน่อยพอ
ใช่ไหมทีนี้ก็ปรุงรสปรุงรสปรุงรสเลย
อันนี้อันดับแรกอันนี้อะไร
เทอริยากิ
เทอริยากิ
ให้รสหวาน
อ่าอันนี้นี่อ๋อเพื่อเพื่อรสหวาน
นะ ซอสหวานเข้าไป
อ่า
อ่ะ อ่านี่นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน อ่ะ ซอสหอยนางรมคิดไม่ออกใส่ซอสหอยนางรม
อันนี้
อร่อย
อ่า
อ่าใส่ใส่เข้าไป นี่เป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาบอกใส่ใส่มันเข้าไปใส่ใส่มันเข้าไปเดี๋ยวมันก็
แล้วนี่อะไรนี่อะไร
ก็อร่อยเองอะฮะ
ซีอิ๊วดำหรือซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วดำเชียวแต่ว่าต้องเป็นดำเค็มนะเออลืมบอกอย่าเอาดำหวานนะเพราะว่าเทอริยากิมันหวานแล้วนี่
ดำเค็มใช่ไหม ดำอ๋อนี่ดำเค็ม
ใช่ก็พอประมาณใส่ให้มันมีสี
อ่า
อ่านะแล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้ พริกไทยดำ
เฮ้ยไทยยี่ห้ออะไรเนี่ย
เพิ่มความหอม ลมตดไอ้ไม่ใช่ลมโชย
เฮ้ย
อ่าใส่ไปพริกไทยดำให้มันหอมๆนิดนึงนะแล้วก็พริกไทยขาวหน่อยนึงพริกไทยขาวให้มันเพิ่มความเผ็ดร้อนอ่านี่
อ่า อ่า
ป้าบแถมพริกไทยแดงด้วยใส่มันหมดเลยไป
อ่ะสรุปสรุปอยากใส่อะไรก็ใส่มันมือฮะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่พริกเฮ้ยแต่ เออแต่พริกไทยแดงมันมันมันหอมเบอร์รี่เบอร์รี่ดีอ่ะนะ
จะหวานจะหวาน
เออ ไหนๆแล้วมันเด็ดหมดเลยใส่ใส่มันเข้าไปให้มันครบๆอ่ะทีนี้ทำไงต่อเอาที่เหลือทั้งหมดนี่แหละใส่กลับเข้าไป
อ่ะ ตอนนี้อ่าทั้งหมดเลย นะอุ้ยน่ากินอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวดิยังไม่เสร็จเลย
เฮ้ยเฮ้ย หมูหมูตกชิ้นหนึ่งข้างล่าง
โอ้โหเห็นไหมมันคืนความสดมันมาไปทิ้งก่อนนี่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 ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึงไปเลือกซื้อแบบที่มันไม่มีผงชูรสอ่ะ
อ่าไม่มีผงชูรสนะ
อ่าอย่างอย่างอันเนี้ยผม ผมบอกเลยก็ได้ผมชอบใช้ยี่ห้อฟ้าไทยเห็ดหอม
อ๋อฟ้าไทย
ไปไปเปิดดูดีมันทำจากเห็ดหอมปนเกลือน้ำตาล
อ่า
อ่าแค่นั้นเองแล้วก็นิดนึงนิดนึงเปิดไฟคราวนี้ก็ไฟไม่ต้องแรงละ ประมาณนี้ไฟอ่อนๆอ่าอ่อนๆพอ
ไปเบา
ค่อยๆคลุกให้มันเข้ากันเนี่ย
ๆอ่า
คือเราผัดจนแบบเนี้ยฮะ ให้สีขาวๆมันหายให้หมดอะคือถ้ามันยังเห็นข้าวขาวๆอ่ะคือเรายังคลุกไม่ทั่วไงแล้วก็คลุกให้มัน ซึมซับซอสไปให้ทั่ว
มีคนทางบ้านถามมาว่าเอาเอาหมูลงไปผัดพร้อมกับข้าวเลยได้ไหม
ๆคือถ้าเอาหมูไปผัดพร้อมกับข้าวตอนมันใส่น้ำใช่ไหมหมูมันก็ดูดน้ำเข้าไปอีก
อ่า
อ่าเราไม่ได้ต้องการให้หมูมันแฉะเราต้องการให้หมูมัน มันแบบแห้งๆกรอบๆมี texture
เพราะนั้นต้องทำแยกกันนะ
แยกกันดีกว่าแยกกันดีกว่า
ทำหมูกับกุนเชียงก่อน
แยกกันดีกว่าแต่มันก็ไม่ยากนะผัดผัดเสร็จเอาออก
อืม ทางบ้านถามมาแล้วบอกท่านถ้าไม่มีกุนเชียง
นะ เออคำถามนี้ดีคือจริงๆเนี่ย ไม่มีกุนเชียงถ้าไม่ชอบกุนเชียงก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคุณก็ดัดแปลงนะ ใส่ไส้กรอกก็ได้หมูยอ
อ่า อะไรที่มันมันใช่ไหมอ่า
อะไร อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่คุณก็ใส่ หมูสามชั้นเออ
อ่าเอาหมูสามชั้นเหรอ
แต่ห้ามเอาหมูตั้งนะรู้จักหมูตั้งป่ะ
ไม่รู้จัก
หมูตั้งที่มันใส่ในขนมอะไรนะปอเปี๊ยะสดอ่ะ
อ่า
อ่ะอันนั้นไม่ได้นะอันนั้นคืออันนั้นคือไขมันเลยนะพอมันใส่โดนความร้อนมันละลายเลยกลายเป็นน้ำมันเลยอันนั้นอันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้
อ่า อ่าอ่าไม่ได้
อันนั้นต้องไว้กินเย็นอ่า
อ่า
แล้วก็เอาเบคอนได้ไหม
เออเบคอนเบคอนเบคอน
เออ เบคอนก็ได้อ่าประมาณนั้นเลย
อ่า
เบคอนหมูสามชั้นได้หมดเริ่มดูดียัง
ดูดีแล้วดูดีแล้ว
อ่ะ
โอเค
นี่
อ่า
วับมาเห็นไหมเริ่มเป็น
สวยสวยสวย
นี่ เรียบร้อยปิดไฟ เดี๋ยวหาชามที่เหมาะสมแต่เราก็มีจานสวยๆนะ เฮ้ยให้ชามนี้ชาม ชามนี้น่าจะดูดี อ่ะ ชามนี้ดีกว่า จากของเหลือเมื่อกี้ไหมเขาเรียกว่า ข้าวเหนียวทรงเครื่องสามเกลองงเดี๋ยวว่าทำไมสามเกลองงไหม
งงทำไมอ่ะ
อ่ะไหนนับสิมีอะไรมั่งอุ้ยเด้งอีกแล้วเด้งแล้ว
หลุดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
หยิบกันเดี๋ยวได้โต๊ะสะอาดโต๊ะสะอาด
โต๊ะโต๊ะสะอาดโต๊ะสะอาดโต๊ะสะอาด
ไม่จริงโต๊ะเนี้ยผมทำความสะอาดบ่อยนะเพราะผมต้องใช้นวดแป้งด้วย ปั้นมันกลมๆสวยงาม
อ่า
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้ข้าวเหนียวกี่ห่อ
ห่อเดียว
สองห่อดิ
อ๋อสองห่อ
สองห่อเล็กๆนะเนี่ยดูดิ
มันเออทำไมมันฟูจังอ่ะ
มันมีเครื่องด้วยแล้วมันพอมันอมน้ำกลับเข้าไปมันก็เลยพองนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะกี่เกลอนะ
สามเกลอ
มีอะไรบ้าง
หมู
มีอะไรอีก
กุนเชียง
ก็สองเกลอเองนี่
เอาสองเกลอแล้วเกลอที่สามอีก
นี่ไงหมูหยอง
อ้าวไม่นับเป็นสามเกลออ๋อหมูหยอง
ไม่นับ
โอ้หมูหยอง
นี่ตามสูตรผมนี่หมูหยองเนี่ย
อ๋อโอ้หมูหยองมันก็จะได้อีก texture หนึ่งเนาะ
นี่ฮะแล้วก็โรยเข้าไปฮะหมูหยอง ป๊าบนี่ฮะถึงเรียกว่า
อันนี้น่ากินมาก
ข้าวเหนียว ทรงเครื่องสามเกลอเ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 ลอแถมแถมแถมมันต้องเพิ่มความหอม
อันนี้อะไรอ่ะหอมเจียว
หอมเจียวหอมเจียว
อ่า
นี่นี่นี่หอมเจียวนิดนึง เข้ากัน
โอ้โห
หอมดิหอมดิเดี๋ยวต้องชิม นะ นี่หมุนให้ดู ว้าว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 เป็นไงฮะ
ใช้เวลาไม่นานด้วยนะ
เป็น ใช่ใช่ใช่แป๊บเดียวเองนะ
แต่นานเนี่ยนานตรงพูดโม้ออกนอกเรื่อง <laughs> เออ
เออโม้อะไรก็ไม่รู้ ทำแป๊บเดียว
เออทำทำแป๊บเดียวเอง
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าข้าวเหนียวทรงเครื่องสามเกลอ
อืม
นะฮะสามเกลอก็คือมีหมูเหลือ
เหลือ
หมูปิ้งเหลือ
หมูเหลือหมูหยองเหลือ
หมูปิ้งเหลือ
นะหมูหยองเหลือกุนเชียงเหลือเออ
กุนเชียงกินเหลือ อ่า
หมูหยองเหลือ
ว่าหมูมันไม่เหลือ
อ๋อ
เก็บไว้เก็บไว้กุนเชียงหมูหยองชอบมีติดบ้านไว้อยู่แล้วแล้วก็โรยหอมเจียวบางคนบอกแม่หอมเจียวได้ไหมไม่ชอบกินหอมก็กระเทียมเจียวก็ได้แล้วแต่ชอบเลยหรือไม่โรยก็ได้แล้วแต่
เหลือ กระเทียมเจียวอ่า เป็นไข่เจียวแทนได้ไหม
ก็ดีนะ
แต่
เดี๋ยวก็
อ่ะชิมชิม
มาชิมกัน ความ
โอ้โหควันควันออกควันออกเออ
แหม เป็นไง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 
สวยงาม
เฮ้ยจากของเหลือแห้งๆชืดๆเมื่อกี้นะ
มาเป็น
นี่นี่นี่เลยฮะหนืดๆแล้วข้าวเหนียวที่แข็งเมื่อกี้ก็จะกลับมานุ่มละ อืม อืมอืม work
อร่อยไหม
ทำกินประจำ
เอ้ย
ได้อยู่แล้วเอาของเหลือมาทำเป็นอีกจานก็เออก็ดีอ่ะมันจะไม่ต้องเหลือทิ้งใช่ไหมงั้นพอเอามาอย่างเงี้ยลูกก็ชอบอร่อยอืม
อ่า
ยิ่งกินโดนนี่นะ กุนเชียงนะโดนหมูนะอืม มี texture มีหมูหยองอีกอะไรอีกเด็ดเลยอ่ะ อืม เบื่อ
นี่นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
อะไรฮะเนี่ย
พริกพริกไทยลม
ลมตด ลมจอยอืมอร่อย
ไป
อุ้ไม่ อืมอืมอืมอร่อยเหรอเปล่าร้อน
อร่อยจริงไหมเนี่ย อะไรนะของของจริงด้วยของจริงด้วยปิดรายการแล้วนะของเหลือของหรูก็
ได้เลย
สำหรับวันนี้ก็คือของเหลือแต่คราวหน้าเป็นของหรูสลับกันไป
อ่า สลับกันเหรอโอเค
แต่ไม่ได้หรูมากนะไม่ได้หรูมาก
คือคำว่าของหรูของเราทีนี้หมายความว่าอะไรก็
คือเตรียมทำเตรียมทำตั้งใจทำ
ก็เป็นอาหารที่มันตั้งใจทำและการเป็นอาหารที่แบบว่าสามารถทำเสิร์ฟในร้านอาหารก็ได้นะแต่เราจะบ่อกวิธีทำง่ายๆให้ผมนึกออกแล้วข้างหน้าทำอะไร
ใช ข้างหน้าทำอะไร
กุ้งกระเทียมธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอ่า
เกลียดหน้ามาก
<laughs> เรียกมั่นหน้ามั่นหน้าอ่ะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ Subscribe กดแชร์อะไรก็แล้วแต่นะฮะจะได้มีคนเข้ามาดูผมเยอะๆจะได้มีกำลังใจทำเทปต่อๆไปอีกนะครับและเดี๋ยวพบกันใหม่เทปหน้านะฮะสวัสดีครับ